สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวปีกุนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64 Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคมล่วงหน้าไปเลยนะคะ ว่าคนที่เกิดนักกษัตริย์ปีกุนนะคะ คุณจะมีโชคดีอะไรเข้ามาในเดือนตุลาคมบ้างนะคะ เป็น general reading นะคะ ดวงทั่วไปเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะ โอเค ปีกุนเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่า Temperance เปิดไพ่สดๆนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะต้องปรับตัวนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ มีการเปลี่ยนแปลงต้องปรับตัว แต่การเปลี่ยนแปลงนี้นำพามาซึ่งสิ่งที่ดีชัยชนะเรื่องราวดีๆนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีความทุกข์ความเครียดเกิดขึ้น รู้สึกว่าไม่มีใครแบบให้ความช่วยเหลือเรานะคะ แต่ต่อไปนี้ทุกอย่างจะราบรื่นนะคะ แค่เฮ้ยมันเป็นช่วงเปลี่ยนแต่คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงรอบข้างนะคะ แต่สิ่งที่ควรที่จะระวังในให้ระวังในเรื่องของ toxic มีใครพยายามทำอะไรลับหลังคุณหรือว่าอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพของคุณก็ได้นะคะ เนาะ ปัญหาในเรื่องของสุขภาพหรือว่าการเลิกรากับใครมาอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องเยียวยาจิตใจเนาะในเดือน ตุลาคมนะคะ เอาล่ะค่ะ บางคนอาจจะ การเปลี่ยนแปลงนี้มันอาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการจบของสถานสถานการณ์บางอย่าง สิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยควรจะทำยังไงก็คือต้องปรับตัว แต่มันหมอโบมองเห็นสิ่งที่ดีกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ คือชัยชนะคือเรื่องราวที่ดีๆนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องหนึ่งที่มันไม่ดี อาจจะเป็นรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งนะคะ หรือว่าเจ็บปวดกับบางอย่าง บางคนมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ก็จะต้องพยายามที่จะ healing ตัวเองนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่างนี้นะคะ กับช่วงของการเปลี่ยนแปลงเนาะ เอาละค่ะ อ่าขอดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไร สำหรับชาวปีกุนนะคะ ว้าวคุณได้รับการปกป้องที่ดีมากๆนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างมันจะออกมาดีนะคะ ความรุ่งเรืองแล้วก็ positive outlook ของคุณ คุณได้รับการปกป้องนำทางที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ยังไงก็ ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะคะ อย่าลืมสวดมนต์นะคะ ไหว้พระหรือว่าขอพรกับท่านนะคะ ท่านมองเห็นแล้วก็ท่านก็ปกป้อง protect คุณอยู่นะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวปีกุนทุกคนนะคะ จงโชคดีอาถามว่ามีโชคลาภไหมยังไม่เห็นมีโชคลาภเข้ามานะคะ ส่วนการเรียนนี้ก็อาจจะต้องแบบเฮ้ยใช้ความอดทนเป็นพิเศษ ช่วงนี้นะคะ จะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ใช้สติดีๆ ความอดทนในสถานการณ์ที่เราเจอต้องปรับตัวนะคะสำหรับชาวปีกุนเนาะยังไงก็ไปติดตามคลิปได้ที่ช่อง YouTube ด้วยนะคะ คลิปเยอะแยะมากมายเนาะสวัสดีค่ะ